ร้านอาหารเจชื่อดังจังหวัดลพบุรี เตรียมเมนูเด็ดในเทศกาลกินเจ เต้าหู้ดำชื่อดังจากโพธาราม ต้มแซ่บบรรลือโลกรสจัดจ้าน และผัดไทยกระทะยักษ์ วัฒนธรรมเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาทุกปี ในเทศกาลกินเจ ร้านอาหารเจชื่อดังจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอาหารเจหลากหลายชนิดมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู จัดมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี รับรองความอร่อยและสะอาด นั่นก็คือร้านอาหารเจศูนย์งอกงาม ถนนนเรศวรตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทางร้านจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนิมิตเทียมมงคล กับคุณสิรินทิพย์เทียมมงคล เจ้าของร้านอาหารเจ ทางร้านได้เตรียมความพร้อมต้อนรับทุกท่านที่ถือศีลกินเจบำเพ็ญบุญ หนึ่งชีวิตกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย สำหรับวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารเจส่วนใหญ่นะครับ เป็นผักปลอดสารพิษที่ซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อเป็นการสร้างรายได้กับประชาชนและเกษตรกร ชาวสวนในพื้นที่ในช่วงเทศกาลกินเจอีกด้วยครับ ปีนี้มีเมนูเด็ดที่ได้รับความนิยมมากก็คือ เต้าหู้ดำสูตรแม่เล็กโพธารามชื่อดัง ต้มในน้ำพะโล้สมุนไพรด้วยไฟกรุ่นๆเป็นเวลา สาม วัน สาม คืน จิ้มกับน้ำจิ้มรสแซ่บหรือผัดกับถั่วงอกรักชาติตัดรากออร์แกนิก และต้มแซ่บบรรลือโลกรสจัดจ้าน ผัดไทยกระทะยักษ์ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่ร้านอาหารเจศูนย์งอกงาม ถนนนเรศวร ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สอบถามและสั่งซื้ออาหารเจได้ที่ศูนย์งอกงามครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง ครับ